ตัวครับเล็กฟิชชิ่ง
โอ้
ยอดครับครั้งนี้
มันครับ สวัสดีครับพี่ๆนะพบกับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลากับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาตกหมายธรรมชาติ
หมายหน้านิบงรีสอร์ทครับเพื่อนๆ วันนี้พาเวทมากี่คันครับเล็กฟิชชิ่ง
วันนี้ก็พาของผม2คันแล้วก็ของบ่าวเด็กใต้2คันเป็น4คันทั้งหมดครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวเตรียมที่ก่อนนะครับผมบิดทั้งหมดก็4คันก็วันนี้จะเล่นแบบ ตกหน้าดินใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่งตกหน้าดิน
ครับ ตกหน้าดิน
จะใช้ ขาไก่ใช่ไหมครับ
ขาไก่ ถูกต้องครับ
ใช้ขาไก่แล้วก็จะเอาพลล่มมาด้วย นะครับผมพลล่มก็คือตะกร้อตะข่าย เอามาก็เบอร์4เบอร์5นะครับเดี๋ยวก็จะลองดูนะครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าก็เมื่อกี้ก็มี
เพื่อนเพื่อนที่มาตกปลาอยู่
ทอดแหครับมาทอดแห
ทอดแห ใช่ใช่
<laughs> มาทอดแหก็กลับไปแล้วนะครับ
ครับ
นั่นนะครับเห็นน้ำมันขุ่นๆนะครับผมเมื่อกี้ก็มาทอดแหเห็นถือปลาไปก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ
ประมาณสัก10 กว่าตัวนะ
ก็เกือบกิโลได้
หรือว่า ใช่
แต่ปลาจะกินหรือเปล่านะครับก็ รอลุ้นกันนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวเตรียมตั้ง ที่คันเบ็ดก่อนนะครับ ก็หมายนี้ก็คือหมายธรรมชาตินะครับ หมายหน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับ ฝั่งนู้นก็นะครับนิบงรีสอร์ทยะลานะครับก็เล็กฟิชชิ่งมาบ่อยนะครับนิบงรีสอร์ทยะลา
ผมมาพักบ่อยครับที่นี่
<laughs> ก็มาพักผ่อนนะครับ
พักผ่อน ชั่วคราวก็250ถ้าค้างคืนก็500นะครับเพื่อนๆสนใจก็มาพักได้ผม
ใช่ครับถ้าว่า
ติดต่อผ่านผมมาได้เลยครับผมแชทว่ะ คอมเมนต์มาได้ครับถ้าสนใจแล้วก็ผมจะพามา
ใช่ครับผมไอ้นี้ก็คือไม่ใช่ว่า เขาให้โปรโมทนะครับแต่คือถ้าว่าเพื่อนๆสนใจนะครับมาเที่ยวยะลาก็ที่พักก็ได้บรรยากาศเลยใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
ใช่ครับใต้บรรยากาศครับ
นิบงรีสอร์ทยะลาก็มีบ่อด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆพาเบ็ดมาก็ตกปลาได้นะครับหมายนี้ นะครับผม เดี๋ยวก็ลงเบ็ดกันก่อนครับเพื่อนๆ
เพื่อนครับนี่ก็ตกด้วยตะกร้อตาข่ายเบอร์อะไรครับบ่าวเด็กใต้
เบอร์5ครับ
เบอร์5นะครับ
ก็เวลาน้อยก็ ต้องใช้ตะกร้อด้วยนะครับผมเล่นให้มันหลากหลายนะครับ ตก
ไม่ผิดหวังครับได้ตัวแน่นอนตกด้วยตะกร้อตาข่ายเบอร์5
ใช่ครับผม ตอนนี้ลงเบ็ดไป2คันแล้วครับเพื่อนๆรอลุ้นกันนะครับ โอเค นี่อีกคันนึงก็ตะกร้อตะข่ายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เบอร์6นะครับ
อันนี้จะ
ก็ตะข่ายเบอร์6นะครับ มีกระดิ่งด้วยนะครับคันนี้
กระดิ่งกิ้งกิ้งครับผม
อีกคันหนึ่งใช้อะไรดีครับเล็กฟิชชิ่ง
จะเอาอะไรดีอะตะกร้อตะข่ายหรือว่า
ลองตะกร้อตะข่ายก่อน
ได้
ดีกว่านะ
ครับผม ตะกร้อตะข่ายได้ตัวแน่นอนครับทุกคน
แต่ว่าจะได้หรือเปล่านะครับหมายนี้ต้องรอลุ้นกันครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เบอร์4นะครับ เบอร์4นะครับ ตะข่ายเบอร์4อันนี้จะเล่นแบบ ตีทุ่นลอย อันนี้แบบลอยนะครับผมแต่ว่า เราก็ต้อง เกี่ยวอาหารด้วยนะครับใส่อาหารตรงที่ตะกร้อ ก็เห็น เพื่อนๆก็มาตกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มาตกก็ส่วนมากจะใช้ไส้เดือนนะครับที่ตกหมายนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงกับตะกร้อตาข่ายไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าว่า ขุดไส้เดือนได้ก็จะ <laughs> เอามาใส่นะครับลองให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าจะขุดได้หรือเปล่า เพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่ได้พามาเลยใช่ไหมครับเล็กจริง
ครับใช่ครับ
เอามาก็ลองเอาไม้เขี่ยๆดูนะครับเดี๋ยว
ว่าจะได้ไหมไส้เดือน
ใช่ครับ ถ้าว่าไม่ได้ก็ ตกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ คือว่ามานั่ง ชมบรรยากาศใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าชมบรรยากาศอย่างเดียวนะครับรอลุ้นปลาด้วย นี่จะลงกับตะกร้อตะข่ายแบบทุ่นลอยนะครับ ก็แบบทุ่นลอยนี่ก็ มันก็เกือบถึงพื้นนะครับตะข่ายนะครับเราก็ดึงนี่ครับ stopper ที่ว่าให้ทุ่นมันขึ้นมานะครับมันก็จะอยู่ระดับตรงที่ว่าเราเลื่อนนะครับ ก็ระดับก็ประมาณ3 คืบนะครับ ระดับทุ่นนะครับผม ตัวนี้จะแบบลอยนะครับ แบบลอยไม่ต้องไกลครับผม นะครับ ให้มันลอย แบบนั้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยครับเพื่อนๆรอลุ้นกันครับผม จะมาหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันเลยครับผม
บ่าวเด็กใต้นั่งแบบสบายสบายชิวๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอลุ้นเบ็ดนะครับ
รอลุ้นเบ็ดนะครับ ดูบรรยากาศไปด้วยครับ ก็ พาเพื่อนๆมาขุดไส้เดือนด้วยครับ บ่าวเด็กใต้ลงไปขุดไส้เดือนแล้วครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมไส้เดือน
มีครับเล็กจริง
มีไหม
มี ก็มาหน่อยธรรมชาติก็หาไส้เดือนแบบธรรมชาตินะ
ได้มาแล้ว 3-4 ตัวครับไส้เดือน
นี่ครับไส้เดือนแหวนนะครับเขาเรียก
ครับขยะเยอะจังเลย
หลายเลยแต่ว่าเก็บยาก
ครับ ช่วยทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ
ใช่ครับผมก็ฝากเพื่อนๆ นักตกปลานะครับพี่ๆน้าๆด้วยนะครับมาก็ดูแล รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับถึงว่าจะเป็นหมายธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะครับ ช่วยกันซื้ออะไรมากินก็ช่วยกันเก็บกันหน่อย นะครับผมก็เวลามามันก็จะได้ดูแล้วสบายตานะครับสบายตาสบายใจนะครับผมหมายธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าจับแต่ว่าเอามาถึงก็ กินเสร็จก็ทิ้งทิ้งทิ้งอย่างเดียวนะครับผม
รู้สึกว่าไม่ดีนะ
ใช่ครับมันดูแล้วมันไม่สบายตามันไม่สบายใจครับเวลาเรามานั่งตกปลา นี่เปลี่ยนตะกร้อนะครับผมเปลี่ยนเป็น เบอร์6นะครับ เพื่อติดตัวใหญ่ขึ้นมานะครับผม ก็เล่นให้มันหลายๆทางนะครับเพื่อนๆ มันก็จะได้ไม่ต้องนั่งเหงาใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
ถูกต้องครับ
โอเคครับ จะลงเบ็ดแล้วนะครับ โอ้ปลาอะไรขึ้นเล็กฟิชชิ่ง
น่าจะเป็นปลาช่อนครับผม เอาครับดึงเลยครับผมติดแล้วครับ
เอาเลยนะ
เอาเลยครับ
กี่ตัวครับเล็กฟิชชิ่งโอ้
โอ้
ยอดครับครั้งนี้
มันครับ
นี่ครับผม
โอ้ใสสวยพอดีเลย
นี่ครับเล่น ทุ่นลอยนะครับได้ตัวแน่นอนนะครับผมกับตะกร้อตะข่ายนะครับ
ไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆ ใช้ตะกร้อตะข่ายนี่นี่เบอร์อะไรอันนี้
นี่เบอร์4ครับ
เบอร์4นะ
หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เบอร์4หรือว่าเบอร์5ก็ได้นะครับเบอร์5ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ไซส์นี้ก็ทอดอร่อยแล้วครับ ยอดครับผม
ครับดูวิธีแกะครับผม
ก็จับหางมันนะครับก็ดึงลูดออกทางหัวนะครับนี่ครับปลากระดีออกง่ายเลยนะครับส่วนปลานิลนี้ก็ ย่างหน่อยเพื่อนๆ นี่ครับ ดูนะครับตรงที่ว่ามันเอาหัวเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ พยายามแกะออกมานะครับนี่ครับ นี่นะครับ ตะข่ายนี่ครับ ออกแล้วนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ วนไหมครับ
โดนไหมโดนไหม
ดึงแรงอยู่
มีตัวไหม
ไม่โดนครับผม
ไม่โดนครับ
มันกินอะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้นะครับ ติดครับผมเพื่อนๆติดครับ
มาแล้วครับมันครับ
อะไรครับผม
ไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่า
โอ้ปลานิลครับ
โอ้
โอ้
ใช้ได้ครับ
สวยๆเลยครับตะกร้อตะข่ายนะครับ นี่ครับผม
ว้า
ยอดครับ
มันครับ
ได้โทษครับเล็กฟิชชิ่ง
ใสสวยพอดีเลย ไม่ติดก็ไม่ดีไม่ติดก็เลย แต่ว่ามันมีโอกาสรูปหัวตาไม่เล็กนะ แต่ว่าตาเป็นตา ใจก็จะ แต่ไม่รุดหรอก รุดหลายตา
ครับผมเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูผลงานกันนะครับที่ว่าผมพามาตก ปลาหมายนี้นะครับผมกับเล็กฟิชชิ่งยะลานะครับเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
ขออนุญาตแบ่งกัน
ไหน เอา ใส่ติดไม้แล้วเล็กฟิชชิ่ง
เข้าแล้วครับ
ติดไหม
โอ้ยเม็ดเลย
หรือว่าติดปลา
ไม้มากกว่า มาอยู่จัง มาอยู่ ได้แล้วครับ
ไม้นะครับเพื่อนๆ
โอ้โห สวยงามครับต้นไม้ครับ ดำปีเลย
นะครับเดี๋ยวก็ให้เล็กฟิชชิ่งโชว์ผลงานในวันนี้นะครับผม ก็พอ มานั่งถือว่านั่งพักผ่อนด้วยใช่ไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
พักผ่อนแล้วก็ มาดูบรรยากาศด้วยครับ
ใช่ครับผม ครับเดี๋ยวก็ดูผลงานกันนะครับผมเพื่อนๆที่ว่าได้จาก ตกปลาหมายนี้นะครับหมายหน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับผม ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าว่า เพื่อนๆจะมาตกก็มาตกได้นะครับช่วงนี้ปลามันก็กำลังเข้าอยู่ นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นบางช่วงบางวันนะครับบางวันก็ได้ตัวบางวันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหมายนี้ก็คือเป็นหมายมหาชนเลยนะครับ บางทีก็ถ้าว่าเราไม่มาตกก็มี เพื่อนๆที่ว่าเล่นแหนะครับก็ลงบ่อยนะครับผมทอดบ่อยนะครับหมายนี้นะครับผลงานนะครับผม
ครับ มาดูผลงานครับผมได้ปลานิลนะครับ ประมาณปลานิล 3-4 ตัว แล้วก็ปลาขาวตัวหนึ่งแล้วก็ปลากระดี่ตัวหนึ่งนะครับ
ก็พอได้ทอดนะครับ
ก็
ถือว่ามีผลงานนะครับผมให้เพื่อนๆชมกันนะครับ
ทำปลาเด็ดเดียวได้นะครับ
ใช่ครับ ครับก็สำหรับ
ครับมันๆครับ
คลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กฟิชชิ่งยะลาและก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับผม ลากันก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
บ๊ายบายครับ
บายครับ
หอยเชอรี่ครับเพื่อนๆกินหรือเปล่าครับ